โอเค สวัสดีครับผม วันนี้เราจะเป็นคลิปแรกนะครับผมที่เราจะย้ายมาใช้กล้องตัวนี้นะครับผมในการเที่ยวเป็นทริปทัวร์ไปเที่ยวที่ไหนนะที่ไหนนะ
ไต้หวัน
เที่ยวไต้หวันนะครับผมทริปนี้เที่ยวในช่วงวันแม่นะก็ตามใจคุณแม่เขานะครับก็นั่นแหละเดี๋ยวเราไปออกเดินทางกันนะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่เป็นคลิปเที่ยวแล้วก็ย้ายมาใช้กล้องตัวนี้แบบเต็มรูปแบบนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ครบแล้วไปเลยครับไต้หวัน ทำไมถึงอยากไปไต้หวันครับ
ไปกิน
ไปกินอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวรู้ว่าจะได้กินอะไรกันบ้างเนาะ
กินแรกมา5,000พอนะ
กินอย่างเดียว 5,000 นี่คือกินอย่างเดียวไปครับผมอันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมไปไต้หวันนะไม่เคยไปไต้หวันมาก่อนเลยเหมือนกัน
แม่ไปแล้ว
เนี่ย กล้องสวยขึ้นนะ
เออดูแม่ขาวขึ้นนะลูก
โอเคครับไปโกเข้าข้างในครับผม ง่วงอยู่ <laughs> ตี 4โอเคครับผมเข้ามาข้างในเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้ตี 4:30นะครับเราอยู่อย่างนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆเพราะว่าเครื่องเรา 7:25 นะครับโอเคครับก็เรื่อยๆแล้วกันจนกว่าจะขึ้นเครื่องไป พอเฮ้อะ เก็บข้างในจะวางกระเป๋า
ตรงนู้นก็ได้ไหม คนละสองตัวได้ไหม
ง่วงมากนะครับตอนนี้ 6:12 หวังว่าจะได้นอนบนเครื่องนะ คุณแม่หลับไปละ อีกครึ่งชั่วโมงขึ้นเครื่องครับ แต่งตัวแบบ เหมือนขึ้นตัวเลขอยู่เลยว่าอายุเท่าไหร่ ไปไต้หวันนะครับ
เสร็จแล้วแม่ก็ลุกพึกเลยเว้ย
โอเคครับผม
เสร็จแล้วก็ลุกไม่ออก
ถึงแล้วเดี๋ยวตอนนี้ 11:15 ไม่ใช่นั่นเวลาไทยนะครับเดี๋ยวตอนนี้เที่ยงกว่าก็ลงครับ โอเคครับผมออกมาแล้วนานมากเลยตรงตม.เมื่อกี้ก็คือแบบแถวมันหลายทบจะจัดเลยนะครับคือไม่ว่าจะเป็นคนของคนไต้หวันหรือว่าคนที่เป็นคนจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็คนต่างชาติมาจุดเดียวกันหมดนะมันเลยนานมากๆก็คือล่อไปเกือบแบบครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะออกมาได้นะครับนี่เราจะไปเอากระเป๋ากันอันนี้คือเรามาเร็วแล้วนะเราไม่ได้แวะเข้าห้องน้ำเลยนะครับยังนานขนาดนี้ถ้าคิดว่าแวะเข้าห้องน้ำก่อนน่าจะนานกว่านี้อีกนะครับเพราะว่าแถวหลังจากที่พวกผมเข้ามากันก็คือเป็น3ทบ โอเคเดี๋ยวเอากระเป๋ากันครับ ตอนนี้ได้กระเป๋ามานะครับผมเดี๋ยวจะแยกของที่ใช้ออกมาจากในกระเป๋าข้างในนะเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้แค่กระเป๋าคาดอกนะครับผมส่วนพวกเป้หรือว่าไอ้กระเป๋าลากจะทิ้งไว้บนรถนะครับโอ้มุมนี้มันพูดยากเลยนะ โอเคครับขึ้นมาอยู่บนรถละ นั่นแหละไม่พูดอะไรอ่ะมันพอมันเป็นทัวร์แล้วมันไม่รู้จะเล่าว่าเดินทางยังไงได้ครับก็นั่งบนรถทัวร์แล้วก็เดี๋ยวเจอกันที่ที่แรกแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเมืองแล้วกันเนาะ HERE WE GO ครับ โอเคครับผมมาถึงที่เที่ยวแรกนะครับผมชื่อ
หมู่บ้าน Jiufen
ครับผมก็เป็นที่เที่ยวแรกของเรานะวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์เขาจอดตรงที่มันเป็นข้างล่างนะเราจะเดินขึ้นไปแต่มันก็ดีเหมือนกันมันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับฝนมันทำท่าเหมือนจะตกแต่มันยังไม่ตกนะก็เรื่อยๆครับ นี่เขาบอกว่ามันเป็นไอ้นี่ไง มันเป็นเหมือนแบบว่าโรงน้ำชาที่มันเป็น inspiration ของการ์ตูนเรื่อง Spirited Away รู้จักไหมรู้จักไหม Spirited Away
เริ่มคุ้นละการ์ตูนเรื่องนี้
ไอ้การ์ตูนเนี่ยไม่ใช่ผีญี่ปุ่นธรรมดา
เฮ้ยมันน่ารักมากเลยอะปากมันอะ
นั่นแหละครับ ก็ นั่นแหละที่นี่ก็จะมีการ์ตูนของจิบลิครับผมเต็มไปหมดเลยนะครับผมเรื่อง Spirited Away เพราะว่าเดี๋ยวจะพาเขาไปดูข้างบนที่เป็นโรงชาที่เป็นเหมือนแรงบันดาลใจนะครับผมไป here we go
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออนั่นแหละ
อยู่ตรงนี้เหรอ
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละอย่า
โอ้
แต่ ดี
แม่ enjoy การถ่ายรูปมากครับ
นี่ไงจีหมาโมโหเขาโจ๊กไปถ่ายรูปกัน
จะกินเหรอ เอาเย็นหรือเอาร้อน要一个冰的
加50，谢谢。
50是吗？
对，谢谢。
是我的吗？
对，
啊好，
汤匙记得拿，谢谢。
谢谢你啊。คืออะไรมันคืออะไร
เชี่ย
要几杯呢？红豆、绿豆都可以，都会加。你要。
อันนี้มันชื่อว่าอะไรนะ
จี้มาหัวหงเขาโจ๊กมั้ง
จีมาหัวหงอะไรก็ไม่รู้
เดา
ไม่รู้แม่บอกว่าแม่เคยกิน ก็นี่ครับอยู่ข้างใน ประมาณนี้ ก็มันร้อนอ่ะตอนเนี้ยไป เดินต่อครับ โว้ว
ไอ้ถ่ายให้ไหม
<laughs> สองมือ ขวาขาว ซ้ายหวาน <laughs> สมดุล
มันเป็นไงอารมณ์
มันจะเป็นแบบไส้กรอกที่กินที่จีนนะครับ
เอาเหรอ อารมณ์อะไรคุณ
ตอนที่มันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ ไปกันต่อเดี๋ยวเรากินกันทั้งทริปเลยทริปนี้เดี๋ยวเอาไปคืนแม่ดูก่อนแม่เขาอยากกินอ่ะไป
โอ้
เป็นไง
คุณเฮียง
คุณเชียงใช่ไหม
果醋美酒 เอารูปรวม เอารวมแล้วก็เอาไอ้เนี่ย
70 อย่างนะ ก็เป็นตู้ให้กดซื้อเอาเจ๋งดีเหมือนกันครับก็ เดี๋ยวขั้นตอนที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราเลือกก่อนนะครับลองกินไอ้รวมๆแบบนี้แล้วเราก็เลือกหนึ่งใส่100เข้าไป เงินทอนก็จะพรั่งพรูออกมานะครับเราก็มาหยิบใบนี้ได้เลย นี่คือของเรานะครับ ว้าวมันคืออะไรมั้ยมันคืออะไร
อันนี้ฉันคิดว่ามันคือลูกชิ้นอ่ะ เร็วมาก
มันคือลูกชิ้นอะไรสักอย่างนะครับรวมกับอะไรสักอย่างก็นั่นแหละ จะมาชิมกันโหช้อน
มันคือ 70 บาทเลยเนี่ย
มันคือ70 บาทมันคือรวมลูกชิ้น70 บาท โห โฟกัสบ้างเหอะ โอเคเดี๋ยวจะมาชิมกันครับแต่ละอันมันก็น่าจะไม่เหมือนกันเลยนะ แล้วเราก็มาถึงชานมไข่มุก ร้านอะไรวะ
ไม่รู้แต่พอดีมันมีอยู่ร้านเดียว
มากินเหรอ
กินป่ะเอาแก้วเดียวพอแบ่งกัน
ได้หมดเท่าไหร่เนี่ย
สั่ง
โนแบรนด์ อร่อยอร่อย ไม่ให้จะให้มานี่แหละเอาไปลองชิมชิมเป็นไงโอ้ยมีแต่ไข่มุกเลยนะโอเคนะ ไม่มีมือละ ชิเชเนีย กินโชว์ซิกินโชว์ โหกัดแค่นั้นมันรู้สึกอะไรเหรอซ้ายขนมดูปัง กรอบ อร่อยเลยครับข้างนอกมันจะกรอบแล้วก็เป็นนิ่มข้างในตามด้วยไข่มุก ปิดได้แล้วอายเขา โอเคครับผมก็คือว่าตรงนี้เนี่ยมันผิดแผนจะบอกว่าผิดแผนก็ไม่เชิงคือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าฝนมันจะตกแต่ก็ไม่คิดว่าจะตกหนักขนาดนี้แล้วก็มาตกตรงที่เป็นไฮไลท์แต่ว่าผมก็ไม่ละความพยายามครับผมลงไปถ่ายรูปมาจนได้นะครับผมนั่นแหละนี่คืออีกหนึ่งแลนด์มาร์คนะครับผมของไต้หวันที่มาแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปห้ามพลาดเลยนะนั่นแหละไปที่อื่นต่อครับ โอเคครับผมไม่ได้เอากล้องลงมาจากรถนะครับเพราะว่าคิดว่าฝนมันจะตกนะครับก็เลยมาต้องมาใช้กล้องโทรศัพท์นะแล้วตอนนี้ฝนก็หยุดตกแล้วดูดิเห็นปะอันนี้ก็สวยก็แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องเสียงนิดนึงนะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันสตรีทฟู้ดที่ไต้หวัน ตรงนี้ของถูกกว่าที่กินที่นั่นเยอะมากๆเลยนะครับกินตรงนั้น50ตรงนี้ก็จะประมาณ30-40อะ ชิลๆนะครับตอนนี้รอไอ้นี่เย็นกันร้อน น่าจะใช่นะ ตอนนี้บอกว่าเต็มไม้เต็มมือนะครับผมเรียกว่าเต็มไม้เต็มมือแต่ว่าไม่หยุดนะฮะหมายถึงว่าแม่เขาก็ยังไม่หยุดนะฮะ เหลือเชื่อ อ่ะโอเคครับผมพอมาฟังดูแล้วก็ไม่ได้ยินเสียงจริงๆด้วยนะครับผมเพราะว่าเสียงรอบข้างมันดังมากนะก็ในคลิปนี้ผมกำลังกินบะหมี่อาจงอยู่นะครับวันนี้ก็ค่อนข้างจะชื่อดังมากๆแล้วก็อันนี้ผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรแต่ว่าอร่อยมากๆเหมือนกันแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยก็นั่นแหละครับผมทุกอย่างอร่อยราคาถูกครับ นั่นแหละครับผมและที่นี่คือตลาดกลางคืน Miaokou นะครับผมอยู่ในเมืองจี้หลงเป็นรูปถ้าเพื่อนๆเห็นรูปในอินเทอร์เน็ตอาจจะเป็นรูปที่แบบว่าเป็นเหมือนโคมไฟสองฝั่งไปนะรูปนั้นนะคือที่นี่ครับผมก็เท่าที่รู้มาก็คือในไต้หวันเนี่ยมีตลาดสตรีทฟู้ดแบบนี้เยอะมากแล้วก็จากประสบการณ์ของผมผมก็คิดว่าที่นี่เป็นที่ที่โอเคแล้วก็ควรจะมาด้วยที่สำคัญมันสวยครับผมถ่ายรูปเนี่ย โอเคกลับมาแล้วครับก็ตอนนี้น่าจะเป็นปิดตอนของตอนแรกนะครับผมก็ไปซื้อกางเกงมาอีก2ตัวนะครับ ชื่อแบรนด์ชื่อเน็ตเขาบอกว่ามันเป็น H&M ของไต้หวันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่ากางเกงใช้ใส่พวกนี้แหละนะครับเพราะว่ากางเกงตัวเก่ามันใส่ไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่มันเก่านะมันเล็ก
เจอกันพรุ่งนี้ครับพักผ่อนละพรุ่งนี้แต่เช้าเหมือนกัน เจอกันบ๊ายบาย อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่เต้าหู้เหม็นที่แบบว่าผมเคยกินที่จีนมา เป็นเต้าหู้เหม็นอีกแบบหนึ่ง